ซึ่งความจริงการพิจารณาในเรื่องของนามรูปเหล่านี้เนี่ยนะผู้ใดถนัดที่จะพิจารณาในแนวใดก็พิจารณานะเพราะว่าวิธีการพิจารณาเรื่องนามรูปอย่างในวิสุทธิมรรคยกมาให้กี่วิธี สรุปนะเก้าวิธี เก้าวิธีวิธีที่หนึ่งทวนอีกครั้งหนึ่งนะวิธีที่หนึ่ง ออกจากสมถะแล้วกำหนดพิจารณานามรูปวิธีที่สองพิจารณาธาตุสี่อย่างพิสดาร วิธีที่สามธาตุสิบแปดวิธีที่สี่อายตนะสิบสองวิธีที่ห้าขันธ์ห้าวิธีที่หก นามรูปโดยสังเขปวิธีที่เจ็ด อินทรีย์โดยอินทรีย์วิธีที่แปด สัจจะวิธีที่เก้า ปฏิจจสมุปบาทมันคนที่นี้ก็ถือว่ามีข้อมูลในการพิจารณามาก หรือใครที่สามารถพิจารณาทุกวิธีได้ก็ยิ่งดีคนที่พิจารณาทุกวิธีได้เนี่ยนะเขามาเชื่อว่า อ่านพระไตรปิฎกเนี่ยจะมีความสุขมาก เพราะจะอ่านเล่มไหนก็น่าเลื่อมใสไปหมดเลยอ่านแล้วจะเข้าใจเพราะว่าตัวเองพิจารณามากธรรมะในพระไตรปิฎกเนี่ยอยู่ที่ว่าถ้าเราพิจารณาน้อยนะพระไตรปิฎกอ่านไม่เห็นสนุกเลย แต่ถ้าเราพิจารณามาก การอ่านเนี่ยนะเหมือนกับว่าอ่านผู้ที่เขารู้จริงเขาพูดอะ ในโลกนี้ใครจะรู้จริงเท่ากับพระพุทธเจ้า ถ้าเราพิจารณาขันธ์อยู่แล้วเนี่ยนะไปอ่านขันธวารวรรคเราจะเข้าใจอะไรขึ้นอีกเยอะมากเราจะรู้ว่าโอ้ยเราได้นับถือคนถูกแล้วที่ได้นับถือพระพุทธเจ้าเพราะพระองค์รู้จริงจริงๆในเรื่องขันธ์ ถ้าเรามักพิจารณาอายตนะบ่อยๆเนี่ยนะไปอ่านสลายตนะวรรคจะรู้ว่า พระพุทธเจ้ารู้จริง รู้โดยประการต่างๆไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนมีความรู้ขนาดนี้ ถ้าพิจารณาเกี่ยวกับปัจจัยมากไปอ่านนิทานวรรคเป็นต้นจะรู้ว่าโอ้โหพระองค์นี่เก่งจริงๆทำไมความรู้ของพระองค์นี่กว้างใหญ่ไพศาลสมแล้วที่พระองค์เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ แต่ถ้าเราไม่พิจารณาอะไรเลยนะเล่มเรื่องนั้นก็ยากเรื่องนี้ก็อ่านไม่รู้เรื่องเรื่องนั้นก็ไม่เข้าใจ เรื่องนั้นก็ลึกเกินไปอะไรเงี้ยนะตกลงก็ไม่รู้จะเอายังไงกันนี่ สมัยใหม่นะครับโดยสรุปโดยอรรถะบอกตกจากศาสนาดีกว่านะ ทีนี้มาดูว่าเริ่มต้นการพิจารณานามขันธ์เนี่ยนะว่านามขันธ์ปรากฏว่า ก็สำหรับพโยคาวจรผู้กำหนดถือเอารูปบริสุทธิ์ดีแล้วอย่างนี้นามธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏโดยอาการสาม นามธรรมทั้งหลายเนี่ยอย่างในหน้าก่อนหน้านี้ที่กล่าวถึง ธาตุสิบแปดเนี่ยนะ ที่พูดถึงเจตสิกเจ็ดดวงอะนะ ในหน้าแปดใช่ไหมที่พูดถึงผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาจิต จิตตทิฏฐิคือเอกคตาและมนสิการเนี่ยนะหน้าแปดน่ะ ในบรรดาเจตสิกเจ็ดดวงเหล่านั้นเนี่ยนะตัวที่ชัดกว่าเพื่อนมีอยู่สามตัว ชัดง่ายกว่าเพื่อนนะในบรรดาสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดไม่ใช่ในบรรดาเจตสิกห้าสิบสอง อันนี้เป็นการยกมาจากสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดที่เกิดร่วมอยู่กับ จิตทุกดวงถ้าถามว่าผัสสะกับโทสะอันไหนง่ายกว่ากัน อะไรกำหนดง่ายกว่ากัน โทสะง่ายกว่าแต่นี้พูดในโลกของสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ด แต่ถ้าพูดอย่างอื่นนะเช่นความโลภความโกรธเนี่ยนะกับ ผัสสะไหนง่ายกว่ากันบอกความโลภความโกรธง่ายกว่าริษยากับผัสสะไหนง่ายกว่ากัน จะรู้ว่าพวกริษยาเป็นต้นรู้ง่ายกว่าแต่อันนี้พูดในโลกของ สรุปว่า สัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดคือผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการเจ็ดตัวนี้ ตัวที่ปรากฏเห็นง่ายเนี่ยนะก็คือผัสสะหนึ่งเวทนาหนึ่งแล้วก็ วิญญาณคือจิตอีกหนึ่ง ถามว่าอย่างไร ก่อนอื่น เมื่อพระโยคาวจรรูปหนึ่งกำหนดถือเอาธาตุทั้งหลายโดยนัยยะว่า ปฐวีธาตุได้แก่ธรรมชาติที่มีความแข็งกระด้างเป็นลักษณะดังนี้ ผัสสะซึ่งเป็นสภาวะที่บ่ายหน้าตกไปในอารมณ์ทีแรกย่อมปรากฏ นะก็คือผัสสะเนี่ยตกลงไปในเรื่องของ ผมแต่บางคนนี่เขาเขาเขาจะทำยังไงรู้ไหมเขาบอกผมเออนั่นแหละตัวตัวนามที่ไปไปตั้งอยู่ที่ผม ถามว่าอย่างนี้ดีไหม แสดงว่าคนที่พยายามจะทำความเข้าใจตรงนี้มากๆโดยลัดเนี่ยนะเออผม จิตใช่ไหมที่ไปคิดถึงผมเป็นนามธรรมใช่ไหม ถ้าอย่างนี้พูดตรงๆว่านี่พยายามจะเรียนลัดมาก ถามว่าเรียนลัดมากใช่ไหมถ้าคิดแบบนี้บอกลัดมาก เพราะตอนต้นท่านให้ไปคิดว่าผม ผมมีกี่รูป ถ้าแยกแบบรูปมีสี่สิบสี่รูปอันนั้นมีรูปกลุ่มไหนบ้างเป็นต้นแล้วรูปเหล่านั้นอ่ะผมผมก็อีกคนละลักษณะของขนขนก็อย่างหนึ่งเล็บก็อย่างหนึ่งฟันก็อย่างหนึ่งแล้ววิจัยละเอียดใคร่ครวญในเรื่องนี้ให้มากให้เพียงพอให้บริบูรณ์แต่พวกเรียนลัดนะบอกเออผมก็อย่างหนึ่งจิตที่ไปคิดถึงผมก็อย่างหนึ่งคนละอย่างกันนี่ก็ความต่างกันแห่งนามธรรมและรูปธรรมก็เลยนี่ลัดมากเลยใช่ไหมคิดว่าจะได้ดีไหม เอ้าเราก็อยากรู้ให้มันเร็วๆไง ว่าผมกับผัสสะที่ไปคิดเรื่องผมคนละอันกัน คนละอย่างกัน ก็ไม่ใช่ไม่ใช่มุ่งจะทำให้ให้ลัดในลักษณะนั้นนะนะแต่นี้ก็วิธีการฝึกคิดแบบหยาบๆคร่าวๆผัสสะที่บ่ายหน้าหรือตกไปในอารมณ์ทีแรกย่อมคือผัสสะเวทนาอันสัมปยุตกับผัสสะนั้นปรากฏว่าเป็นเวทนาขันธ์สัญญาย่อมปรากฏว่าเป็นสัญญาขันธ์เจตนาพร้อมทั้งผัสสะย่อมปรากฏว่าเป็นสังขารขันธ์จิตย่อมปรากฏว่าเป็น วิญญาณขันธ์อย่างนั้นเหมือนกัน อันนี้ยกตัวอย่างว่าปฐวีธาตุก่อนเนี่ยนะยกว่าปฐวีธาตุ คือกรรมฐานแบบธาตุนี่มีอยู่สองประการใช่ไหมแบบย่อกับแบบ พิสดารแบบย่อคืออะไรว่าพิจารณากายนี่แหละตามที่ตั้งอยู่ตามที่ทรงอยู่ว่าปฐวีธาตุมีอยู่ในกายนี้อาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุมีอยู่ในกายนี้ผัสสะที่ตั้งลงในนั้นเป็นผัสสะความรู้สึกที่มีผมเป็นอารมณ์เป็นเวทนาสัญญาที่ไปจำหมายในผมเป็นสัญญา ผัสสะก็เป็นสังขารจิตที่ไปมนสิการเรื่องผมเป็นต้นก็เป็น วิญญาณก็คือขณะที่พิจารณาผมสรุปท่านอยากบอกเราว่าขันธ์ห้านะ ขณะพิจารณาผมเนี่ยขันธ์ห้าประชุมกัน ขณะที่พิจารณาปฐวีธาตุขณะนั้นก็มีขันธ์ห้าขณะพิจารณาอาโปธาตุขณะนั้นก็มีขันธ์ห้าขณะพิจารณาเตโชธาตุขณะนั้นก็มีขันธ์ห้าขณะพิจารณาวายโยธาตุขณะนั้นก็มี ขันธ์ห้ามันขันธ์ห้านั่นแหละเกิดขึ้นในขณะพิจารณาปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ อันนี้เป็นลักษณะกรรมฐานโดย สังเขปหรือโดยย่อ ถ้าลักษณะกรรมฐานโดยพิสดารล่ะ ก็พิจารณานี่แหละปฐวีธาตุเป็นภายในบ้างพิจารณาปฐวีธาตุเป็น ภายนอกบ้าง พิจารณาปฐวีธาตุภายในเป็นไฉนอันนั้นลักษณะที่แข็งแข็งอาการที่หยาบที่มีอยู่ในภายในก็คือ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเป็นต้นขณะที่พิจารณาผมนะขณะนั้นคือขันธ์ห้าประชุมกัน รูปขันธ์ในฐานะเป็นอารมณ์นามขันธ์ในฐานะจิตที่ไป ครุ่นคิดถึงสิ่งนั้นมันในขณะที่พิจารณาขนขณะนั้นก็คือขันธ์ห้าประชุมกันพิจารณาเล็บก็ขันธ์ห้าประชุมกันพิจารณาฟันพิจารณาหนังพิจารณาเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเป็นต้นแต่ละขณะนั้นก็คือขันธ์ห้าประชุมกันขันธ์ห้าประชุมกันนั่นแหละจึงมีเกิดการรู้สึกนึกคิดในขณะนั้นรู้เป็นวิญญาณขันธ์ นึกก็เป็น รู้เป็นวิญญาณขันธ์นึกอ่ะ สังขารขันธ์คิด ก็รูปนามอยู่แถวนั้นน่ะรู้สึก ถ้ารู้สึกก็เป็นเวทนาขันธ์ใช่ก็ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นในขณะพิจารณาขณะนั้นแหละคือขันธ์ห้า ประชุมกัน สังเกตดูในหน้าสิบแปดจะเห็นชัดว่าท่านไม่ต้องการให้เราแยกออกแค่นั่นรูปนี่นาม แต่ท่านการแยกให้เห็นว่าเป็นขันธ์ห้าในขณะพิจารณาดินน้ำไฟลมขันธ์ห้าขณะที่พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกอันนี้แบบพูดแบบภายในนะถ้าเห็นภายนอกดูดอกไม้ก็คืออะไรขันธ์ ขันธ์ห้าประชุมกันในขณะดูดอกไม้ มันในขณะเห็นก็คือขันธ์ห้าประชุมกันในขณะได้ยินก็คือ ขันธ์ห้าประชุมกันในมหาหัตถิปโทปมะสูตรเนี่ยแสดงขันธ์ห้าประชุมกันในทวารตาขันธ์ห้าประชุมกันในทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายและทวารใจแม้กระทั่งในสติปัฏฐานก็แสดงใน สัมปชัญญะบัพพะ สัมปชัญญะบัพพะว่าด้วยการแลเหลียวแลเหลียวในการแลเหลียวเนี่ยก็พิจารณาโดยสาธกะสัมปชัญญะโคจรสัมปชัญญะสัปปายะสัมปชัญญะและอสัมโมหะสัมปชัญญะอสัมโมหะสัมปชัญญะมีการพิจารณาข้อที่หนึ่งปฏิเสธอัตตา ที่เห็นเนี่ยมีใครอยู่ในที่การเห็นมีไหมไม่มี ต่อไปแล้วเห็นได้ยังไงก็มูลปริญญาก่อนใช่ไหม มูลปริญญา ก็กล่าวถึงจักขุทวารวิถีว่ามีจิตอะไรเกิดขึ้นบ้างในขณะเห็น แล้วก็ต่อไปอะไรคืออาคันตุกะเนี่ยนะอะไรคือตัวเก่าแก่ที่มีอยู่ประจำเช่นอาวัชนะจักขุวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะโวทัปนะคือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่นี่ประจำส่วนแขกไปไทยมาก็คือ ชาวนะทั้งหลายอันนี้เรียกว่าอาคันตุกะตาวกาลิกะล่ะ แต่ละอย่างก็ของชั่วคราวหมดเลยเนี่ยนะฮะการเห็นเนี่ยถ้าว่าไปรวมๆแล้วขณะที่ลืมตาเห็นก็ถือว่าชั่วคราวแต่ถ้าชั่วคราวตั้งแต่อาวัชนะทัศนะสัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะชาวนะตถาลัมมนะสิ่งเหล่านี้ทุกขณะคือของชั่วคราวหมดเลยอันนี้เรียกว่าตาวกาลิกะ แล้วถามอีกต่อไปก็พิจารณาโดยขันธ์อายตนะธาตุปัจจัยขันธ์ห้าประชุมกันการเห็นจึงเกิดขึ้นอายตนะสี่ประการประชุมกันการเห็นจึงเกิดขึ้นธาตุสี่ประการประชุมกันการเห็นจึงเกิดขึ้นแล้วปัจจัยกี่อย่างประชุมกันจึงเห็น โอ้ปัจจัยเยอะมากนะไม่ต้องไปไล่ตัวเลขเลยนะแต่ว่าเป็น สามสี่สิบ ปัจจัยนั่นแหละ แต่พูดแบบย่อๆเลยนะ ก็จักขุในฐานะวัตถุ กลุ่มของวัตถุสีในฐานะกลุ่มของอารมณ์ อาวัชนะในฐานะอนันตระ จิตเจตสิกที่เกิดร่วมกันในฐานะสัมปยุตกรรมในอดีตเป็น ปัจจัยกรรมในอดีตเป็นปัจจัยการเห็นจึงเกิดขึ้นพันธรรมเหล่านี้ประชุมกันอาศัยแสงสว่างเป็นอุปนิสัยที่มีกำลังการเห็นจึงเกิดขึ้นการพิจารณาอย่างเนี้ยคือการกำหนดนามรูปเป็นบาทที่ไปเรียกว่าญาตปริญญาแต่การกำหนดอย่างนี้ไม่ใช่ทวารตาอย่างเดียวทวารหูก็ลักษณะเดียวกันว่าปฏิเสธอัตตานะที่หูมีใครไหมที่เสียงมีใครอยู่ในเสียงไหมไม่มีแล้วโสตวิญญาณที่ได้ยินมีใครอยู่ในโสตวิญญาณไหม อันนี้ลักษณะปฏิเสธอัตตาใช่ไหมมูลปริญญาก็คือ โสตทวารวิถีโสตทวารวิถีที่เกิดขึ้นในขณะที่ ได้ยินเสียงแล้ว อาคันตุกะล่ะชวนะที่เกิดขึ้นเช่นว่าพอเราฟังคำหนึ่งมันมีความชวนะอย่างหนึ่งใช่ไหมฟังอีกคำหนึ่งชวนะเราจะอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ได้ยินเสียงล่ะแต่ว่าได้ยินแต่ละคำแต่ละคำเช่นบางคำสะเทือนใจมากบางคำดีใจบางคำทำให้หวังบางคำทำให้ผิดหวังเป็นต้นอันนี้คือชวนะที่เป็นอาคันตุกะที่จรมาแต่ทั้งหมดนั้นชั่วคราวตาวกาลิกะการได้ยินเสียงก็ขันธ์ห้าประชุมกันอายตนะสี่อย่างประชุมกันธาตุสี่อย่างประชุมกันและอะไรอีก ปัจจัยหลายอย่างประชุมกันการได้ยินจึงเกิดขึ้นจมูกก็ลักษณะเดียวกันใช่ไหม มีใครอยู่ในตัวจมูกบ้างไหม ไม่มีแล้วกลิ่นเนี่ยมีอะไรลอยมากับกลิ่นไหม ก็ตัวกลิ่นมันไม่มีอะไรอยู่ในนั้นจริงๆหรอก แล้วฆานวิญญาณมีอะไรอยู่ในนั้นไหมไม่มีครับอย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิเสธอัตตา ทิฏฐิวิสุทธิกับอสัมโมหะสัมปชัญญะคือสิ่งเดียวกัน ทิฏฐิวิสุทธิอสัมโมหะสัมปชัญญะญาตปริญญา คือสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นจะเอาอะไรมาอธิบายก็ได้ในสามอย่างนี้สรุปว่าใครเข้าใจอะไรง่ายก็เอาไปพิจารณาเอากันแล้วกัน สรุปที่กล่าวไปว่าพิจารณาขันธ์อายตนะธาตุทวารตาทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายและทวารใจได้ใครทำได้อย่างนี้นี่แหละก็ถือว่าทิฏฐิวิสุทธิก็ดีแล้วนะถือว่าความเข้าใจใช้ได้ คำว่าใช้ได้แปลว่าเป็นบาทที่จะเรียนวิชาระดับสูงต่อไปได้